สิเมื่อละบ่บัดนี้
เมื่อก็ทำ
มื้อนี้ไปนอนวัดบ่มื้อนี้
อันนี้ก็นั่งนี่ไง
เฮ้อ
ไปนอนวัด
ไปนอนวัดมื้อนี้ พันพาน้อยหรือพันพาใหญ่มื้อนี้
พระน้อย
พาน้อย
พระแปด
พาแปดค่ำโอ้เจ้าผ่านมารถหยังมาเช้านี่
เออ จักรยาน
จักรยานเจ้าจอดไปใส่
นอนลูกกาบ
เบิ้ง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 ให้ เอฟ ซี เบิ้งผักแหน่บุ้ย
อืม
พุ่นน่ะ
สามสิบสี่สิบบาท
เออย่าผ้าเพิ่นนั่นเขาเจ้าสั่งบ่เบะ
ข้าวต้ม จะตั้งหั่นล่ะ
โอ้ยเจ้าก็สิใส่คู่แน่ก็บ่ได้นะเบะเอ้ยมันเข้าล้อรถน่ะเด้นะเบะจะเฝ้าจะเฝ้า คือบ่ใส่คู่ตั้งเมื่อ
บ่
ขนาดคู่นั่นนะเบะคู่
มาแล้วก็สิเอาไปใส่ตะกร้ารถนี่
คู่มันแตกอะนะ
อืม
โอ
ใส่ตะก้ร้ารถ
ย ชัวเมื่อหอดเฮือนก็ซ้ำเบิดละเนาะพักอะเนาะ <laughs> ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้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  <laughs> มือนี่ได้ล่อมาได้เบะโอ้ย <laughs> ความแล้วอืม หัวเตอะหัวเตือนแล้วก็ได้ เอามันนอนลงก็ได้บ่เบะเอ้ยจะบ่ใส่คู่เฮ้ย
บ่ ทางกระตุกกระติกน้ำมันก็ล่มตัว
เสื้อไปหอดเพิ่นละซ้ำซ้ำเบิดละพักก็ได้
เออ ซ้ำก็ยังไม่ได้ยำเลย
<laughs> ยาผ้าว่าซ้ำก็แห้งบ่ได้หย่ำว่าซั่น
ยังไม่ได้ยำเลยว่ามัน
เออเมื่อแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้ล่อได้มือนี่เพิ่นมาจักรยานละจักรยานมาจอดไปพูนเงื่อนหลังเขียวๆพุ่นนะเงื่อนหลานเพิ่นเออ เพิ่นนั่นยู่ล้อมาเพิ่นเอาแกบมานำเมื่อเช้านี่ อืมไปแล้ว มื้อแลงมันก็สิเมื่อนอนวัด บรรยากาศสี่โมงแลงพ่อแม่พี่น้อง เห็นตะลังไวๆ เดี๋ยวป้าออนก็สิไปซ้ำพักแล้วบัดนี้ตะเว้นคอยลงคอยลงแล้ว น้ำก็เศร้าไหลแล้ว โอ้โหย นี่พ่อแม่พี่น้องแปลงผักป้าออน ป้าออนก็น้ำพ่มไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้ากันสิมาซ้ำผักหม่องนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดินมันแห้งป้าก็เลยเอาน้ำมาใส่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขุดบ่ลงป้าก็เลยเอาน้ำมาใส่ เลยดินก็เลยซุ่มหน่อย ป้าอรก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ